ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านครับผม ครับวันนี้มาพบกับผมนักล่าตะลุมเช่นเคยครับผม ครับวันนี้เอ่อผมพาครอบครัวครับครอบครัวแล้วก็ญาติๆนะครับผมวันนี้รวมญาติ ก็มามาพักแคมปิ้งกันครับผม ก็หาวันหยุด รวมตัวกันแบบนี้ค่อนข้างยากครับผม ก็วันนี้พาเด็กๆมาด้วยนะครับมาเล่นน้ำกันครับ มาตำส้มตำมาย่างหมูกันนะครับผม ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมแล้วก็ทีมงานนักล่าตะหลุมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ครับขอบคุณครับตามชมครับ นี่ครับตอนนี้มาถึงแล้ว นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับผม นี่ เพียบครับผมตอนนี้ เราเสบียงเราเยอะครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ยูทูบเบอร์น้อย เดี๋ยวจะมาย่างเนื้อกันครับย่างย่างหมูครับผมย่างหมู จะมีหมูแล้วก็ส้มตำมีอะไรเมนูหลายๆอย่างครับผม เดี๋ยวจะตามมาอีกหนึ่งคันรถนะครับผม
แทงเอาขวดครัวลง
นี่ครับตอนนี้ เอาละเด็กๆจะเล่นน้ำแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเราจะนั่งกันตรงนี้
หมดแล้ว
นี่ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวเดี๋ยวเราไปส้มตำกันแล้วก็ย่างหมูกันนะครับที่นี่ นี่มีลูกชิ้นด้วย นี่นะครับ
มาตีนเลย
อันนี้หมูครับผมเดี๋ยวเราจะหมักหมูนะครับ วัดดังไฟวัด
ไหน
โซ่หลวมมาก่อนเดี๋ยวก็ดังแล้ว
เอาเสื้อขาวมาเล่นนะไหนแก้เสื้อหน่อย
นี่ครับ นี่เลย
อันเดี๋ยวปั้นจ๋านี่
ส้มตำเริ่มแล้วนะครับนี่
ไว้นี่เนอะ
ส้มตำเริ่มแล้ว
อันนี้เป็นขยะ
เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับตอนนี้นี่ครับ
อันไอ้จิตวีอย่างเงี้ยบอกว่าเอาแห
นี่ เออแห่มาตัวอ่ะ นี่ครับ เป็นสถานที่พักผ่อนนะครับช่วงหน้าร้อนครับผม ที่นี่มาเล่นน้ำกัน นี่บรรยากาศสุดยอด นานทีเราจะได้รวมตัวกันนะ
ไอ้บอสปุ่นไปเลย
ครอบครัว
ไอ้บอสอะ
นี่
แต่เกียมนี่รู้เนี่ยข้างหลังมึงเนี่ย
อ่ามีนี่อีกหนึ่งคู่ อร่อยก็ลูกอร่อยก็ อร่อยครับ นี่มีนี่อีกหนึ่งคู่มีอีกหนึ่งวง อืมนั่งกินกลางน้ำ
สวัสดีครับ
นี่เด็กชายเขี้ยวว่าวไหนนี่เขี้ยวหน่อย นี่ บรรยากาศครับบรรยากาศสุดยอดครับวันนี้ วันหยุดพักผ่อนหาโอกาสมารวมตัวกันกับครอบครัวนะครับ นี่ นี่ครับหมูเรา หมักย่างมาแล้วนะครับ โอ้โห นี่เลยนะครับ
จ้างนะเห็นแต่จ้างกินจ้างก็ต้องเปิดจ้าง
บีเปิดจ่างลูก รสชาติเหมือนเปิ้ล
เอาไว้ที่ต้นไม้นะลูกเอาไว้ที่ไม้นะ
อืม นี่ครับนี่ครับ
ก็หนีแดดพวกหนาวเดี๋ยวมันจะเมื่อยละ
สุดยอดจริงๆครับผม เรามาทำกินกันแบบสดๆเลยครับนี่ เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าอ่าซบน้ำแตะนะครับ
บ้าลาซอกหาหอกเก้าเฮ้ยจิต
เป็นสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวแห่งที่หนึ่งของเวียงแหงนะครับ
เนี่ยเอาใบจะตีบ่ซ่อหาบ่ปะ
มันก็ต้องนอนแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำ เดี๋ยวเราจะกั้นฝายนะครับนี่เอาหินนะครับ เอาหินกั้นเพื่อให้น้ำมัน เพื่อให้น้ำตรงนี้มันลึกขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ไปหาเงาะแบกกันอ่ะ
นี่ เอาช่วยกันช่วยกันเร็วๆบีบีเอาหินก้อนใหญ่ๆใส่ลูก
ไปกันนะ
ผ่านไงเลยล่ะไปวะแหละ
ไปเลยไปเลยไปเล่นได้ง่ายไป
เอาเลย
การหนึ่งปุ่นละวัดเนาะ
ฮะ
หนึ่งละหัน
อืม มาแล้วกันพอปีมันก็อย่างมุ้นนะ
นานๆทีเราจะได้รวมตัวกันครับในครอบครัวนะครับผม
มันได้ผูกพันกันลูก
นี่นะครับหมูของเราก็ยังมีเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ
มันได้อย่างเหรอ มันได้ผูกพันกับไปอีสานท้อง
นี่
เนี่ยตัวไม่ไหนอ่ะละแล้วก็ไอ้ลูกสี่ห้าลูกมาล่างถ้วยขายก็เกี่ยวตาย
อืมหมูเหลืองๆเลยนะครับ หมักได้ที่ สุดยอดสุดยอดฝั่งทางนี้ก็มีส้มตำนะครับเสิร์ฟเรื่อยๆนี่
มันจะไฟแล้วอ่ะ
นี่นะครับบรรยากาศสุดยอดครับผม โอ้โห มันจะฟินกันไปไหมเนี่ย <coughs>
เดี๋ยวผมจะไปเป็นดาราสองสาม ไม่หวน
โอ้
แม่น่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ห้ามไปตะนู่นท่านจะมาเอาแม่ไป
เอาละครับตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับ
เอานอนนี่
มือตำส้มตำของเราไม่อยู่แล้วนะครับนี่
อีกอ่ะอีกอ่ะ
เอาละเว้ยให้ให้กินกับตำคนเดียวเนอะนี่ <laughs> ปูนเนอะ มือตำส้มตำนะมีปูนหมดละไปรวมตัวกันปูนหมดละ
เอาเสียงเสียง
เออ คุณนะครับ เดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งไปปุ้นหมดละแก๊งส้มตำไปปุ้นหมดละ เอาละกับนี้
เดเดตากินเอง
อ่าอืมเอา
ปลอดภัยจะเหนื่อยเฮ้ยลุกลุกละขึ้นแต่ลายหยาบหยาบได้
เอาเลย
เอาละ
พี่แพง
มาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ชูหน่อยพี่แพงชูหน่อย
อือหือ
รอบนี้มือนะกว่าใส่น้ำตาลหนักไปสักหน่อย
ทำเองกินเองนักเลงพอ ไม่ต้องง้อฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเขาเมากันแล้วนะครับ อืม นี่ครับ หมูย่างของเรายังมีเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ นี่
ต้องซ้ำนะกะต้องกำลังมันจะตาย
อืม ส่วนหนึ่งแต่ละคนก็ อืม สุดยอดนะครับ นี่
พี่สูมาแส่
เชือกพุทธกับนี่คุมเฮ้ย
นี่ครับผม
ชอบพอแตกอ่ะ
โอ้ยย่างหมูย่างของเรายัง โอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่
เชือกกับลูกก่อนว่า
อือ
โอ้แฮมแล้วนะ
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด วันนี้ถือว่าเรามาออกทริปแบบ โอ้ยคุ้มค่าครับผมคุ้มค่ามากๆนะครับ โอ้
ขายตังค์นะ
เรามาได้เราก็เอากลับได้นะจ๊ะ
อืมครับผม ตอนนี้ เราจะกลับแล้วนะครับ ก็ บ่ายสามกว่าแล้วนะครับก็จะกลับแล้วไปให้น้องๆหลานๆ เก็บของทุกอย่างที่เรานำมานะครับ นี่ ต้องเก็บกลับคืนทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ
ไหวละนี่
อย่างเราต้องเคลียร์ทุกอย่างกลับคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะชนิดไหน ครับผม
เราเป็นคนนำเข้ามาเราต้องนำกลับ
มาลูกมาพ่อจะเมื่อละพ่อจะเมื่อละเปลี่ยนท่า
ถูกต้องถูกต้อง ครับผมตอนนี้ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
เรื่องแล้ว
ได้เวลาแล้วนะครับ นี่เนื้อย่างเราหมูย่างเราไม่มีแต่เดี๋ยวจะดับไฟ ตรงนี้นะครับ
เออยายอมไปเหรอ
ทีมงานเริ่มทยอยของขึ้นรถแล้วนะครับฝั่งนู้น
มีอย่างไรบ่
ครับผม
ระวังระวัง นี่สีแก้ว
นี่
อืม ระวัง
เอาเก็บเก็บไปหมดเลยลูกเก็บไปหมดเลย
เดี๋ยวเราคอย
นี่ เดี๋ยวเราจะดับไฟนะครับ
ยอดน่าจะปลอดภัยสุดละ
นี่ เราจะดับ ไฟนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้ามา ช่วงนี้ ไม่ว่าทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนดับไฟ ที่เราก่อไว้ทั้งหมดนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เรียบร้อย เราต้องดับไฟออก
ปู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 ไทย
ออกจากป่าทุกครั้งนะครับ
อร่อยถึงใจ
ครับผม
เด็กไทยทุกคน
ขอบคุณท่านสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานหน้าตัวลุมนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าว่ากินกับเราไว้นี่ว่ามันพี่ได้ไปสักเตี่ยว
สวัสดีครับ